เอ๊ะทำไม กะเพราทำไมไม่ใส่ของ
นั่นไงลุงแมวไหนๆก็ไหนๆแล้วกิ่งนั้นน่ะกิ่งน้อยน่ะ
เนี่ย
เออไว้ทำไม
มันกำลังแตกยอดอยู่
ตัดไปเถอะ
มันไม่มีลูกแล้วตรงนั้นอ่ะตัดไปเถอะ
กิ่งมันเล็ก มันจะได้ไปเลี้ยงลูกมันเต็มที่เลย
เจียนจ้ะ
<laughs>
เล็มไปเล็มมา เหลือยอดเดียวเอง
มามา
เหลือยอดเดียวจริง
เฮ้ย ลงเบาๆก็ได้ลงรุนแรง
นี่กิ่งนี้ติดลูกแล้วเนี่ย
ฮะจริงเหรอ ติดลูกเหรอเออว่ะ
ๆไม่ช่างมันช่างมัน
เอาขึ้นไปต่อ เสียดาย ไม่แต่มันจะออกเยอะกว่าเดิม อืม
มาเยอะกว่าเดิมก็ตายไปเลย
ไม่มันไม่ตายหรอกเหมียว
เอ้าปอกอยู่ไหน ปากอะอ๋ออยู่โน่น
อยู่นี่ที่โต๊ะนี่